สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะยิ้มจะพาคุณผู้ชมค่ะมาชมอาคารพาณิชย์ 3 ชั้นนะคะตั้งอยู่ที่แขวงบางขุนเทียนเขตจอมทองกรุงเทพมหานครค่ะอาคารพาณิชย์หลังนี้สามารถที่จะใช้เป็นโฮมออฟฟิศก็ได้ค่ะหรือจะเปิดกิจการนะคะรวมถึงใช้เป็นที่อยู่อาศัยก็ดีเช่นกันค่ะเพราะว่าอยู่ใกล้นะคะในแหล่งชุมชนค่ะมีร้านค้าร้านสะดวกซื้อร้านอาหารเนี่ยครบครันเลยทีเดียวอยู่ใกล้กับโรงเรียนเลิศพัฒนาค่ะโรงเรียนบางประกอบวิทยาคมค่ะใกล้ศาลอาญาธนบุรีและยังเดินทางสะดวกสบายนะคะผ่านทางรถไฟฟ้า BTS สายสีลมสถานีวุฒากาศค่ะซึ่งภายในเนี่ยตัวอาคารจะสวยน่าอยู่แค่ไหนเดี๋ยวตามยิ้มไปชมกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะยิ้มก็อยู่ที่อาคารพาณิชย์ค่ะเลขที่ 126/28 อยู่ที่ซอยกำนันแม้นซอย 6 นะคะอาคารพาณิชย์หลังนี้ค่ะมีขนาด 3 ชั้น 1 ชั้นลอย 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะมีขนาดพื้นที่ 15 ตารางวานั่นเองค่ะเหมาะสำหรับนะคะใช้เป็นการเปิดกิจการร้านค้าหรือว่าออฟฟิศก็ดีเช่นกันนะคะบริเวณด้านในนะคะของตัวบ้านค่ะเดินผ่านจากประตูด้านหน้ามาแล้วคุณผู้ชมจะพบกับห้องโถงขนาดกว้างค่ะซึ่งพื้นที่นี้นะคะสามารถที่จะจัดเตรียมใช้ทำเป็นบริเวณหน้าร้านนั่นเองค่ะจะทำเป็นโฮมออฟฟิศนะคะก็ดีเช่นกันค่ะลึกเข้าไปนะคะภายในบริเวณตัวของอาคารค่ะด้านหลังเขามีการ built-in พื้นที่ครัวไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทั้งตัวเคาน์เตอร์ท็อปและซิงค์ล้างจานและบริเวณนะคะภายในห้องครัวค่ะก็ยังมี 1 ห้องน้ำนะคะสำหรับบริเวณชั้น 1 พร้อมกับสุขภัณฑ์ครบครันเลยล่ะค่ะ และสำหรับบริเวณชั้นลอยค่ะมุมนี้คุณผู้ชมสามารถใช้ทำเป็นมุมพักผ่อนหรือว่าห้องนั่งเล่นสำหรับสมาชิกได้เช่นกันนะคะเพิ่มเติมทั้งโซฟาครบชุดโต๊ะวางค่ะหรือว่าจะใช้ทำนะคะเป็นพื้นที่ในเรื่องของการเก็บสินค้าก็ได้เช่นกันค่ะบริเวณชั้นลอยจะมี 1 ห้องนอนนะคะสามารถที่จะวางเตียงขนาด 5-6 ฟุตค่ะเพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบเซตเลยค่ะทั้งโต๊ะเครื่องแป้งและตู้เสื้อผ้าค่ะ และสำหรับชั้น 2 จะเป็นยังไงตามยิ้มมาเลยค่ะ และสำหรับห้องนอนที่บริเวณชั้น 2 ห้องที่ 1 นะคะ อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวอาคารค่ะ ห้องนี้มีขนาดกว้างๆเลย คุณผู้ชมสามารถวางเตียงขนาด 5-6 ฟุตได้แบบสบายๆค่ะ เพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครัน โต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้า หรือนะคะสามารถที่จะทำห้องนี้ค่ะ เป็นห้องในเรื่องของการทำงานก็ได้เช่นกันค่ะ เพิ่มเติมกับโต๊ะทำงานได้นะคะกว้างๆเลยล่ะค่ะ และสำหรับห้องนี้นะคะเป็นห้องที่ 2 ของชั้นที่ 2 ค่ะนะคะสามารถที่จะใช้ทำเป็นห้องนอนสำหรับน้องๆหนูๆได้ค่ะ ห้องนี้มีหน้าต่างนะคะ เปิดรับลมระบายอากาศบริเวณด้านหลังของตัวห้องด้วยล่ะค่ะ และสำหรับบริเวณชั้น 2 มี 1 ห้องน้ำไว้ใช้ร่วมกันนะคะ พร้อมสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ มาดูกันต่อที่บริเวณชั้น 3 นะคะสำหรับชั้น 3 ค่ะจะมีพื้นที่อเนกประสงค์ค่ะกว้างๆสามารถใช้ทำเป็นมุมพักผ่อนค่ะหรือว่าใช้เป็นพื้นที่ในการเก็บของเก็บสต็อกก็ได้เช่นกันค่ะ บริเวณชั้น 3 มี 1 ห้องนอนนะคะ เป็นห้องนอนขนาดกว้างค่ะ สามารถวางเตียงขนาด 5-6 ฟุตพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ครบครันได้เลย และสำหรับห้องนี้ค่ะมีความพิเศษคือ มีประตูสามารถที่จะเปิดไปยังระเบียงด้านหน้าของตัวบ้าน เพื่อที่จะได้เปิดรับลมชมวิวด้านนอกค่ะ และบริเวณนี้ค่ะเป็นชั้นดาดฟ้านะคะ มีการต่อเติมห้องอเนกประสงค์เพิ่มเติมค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะใช้ทำเป็นห้องนอน หรือว่าห้องพักผ่อนได้เช่นกันค่ะ ซึ่งห้องนี้มีระเบียงนะคะ เปิดรับลมไปที่บริเวณด้านหน้าของตัวอาคารได้ด้วย และนอกจากนั้นแล้วค่ะ อีกหนึ่งฝั่งนะคะ คุณยังสามารถใช้ทำเป็นพื้นที่ซักล้างในการตากผ้าได้ด้วยล่ะค่ะ
การเดินทางไปยังบ้านนอกโครงการซอยกำนันแม้น เริ่มต้นบนถนนเอกชัย จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าซอยกำนันแม้น ตรงไปอีก 210 เมตร แล้วเลี้ยวขวา เข้าซอยกำนันแม้น 6 จากนั้นจุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนค่ะ ที่กำลังมองหาอาคารพาณิชย์ พื้นที่ใช้สอยนะคะเยอะๆแบบนี้ที่จะเปิดกิจการของคุณ หรือทำเป็นโฮมออฟฟิศค่ะ สนใจที่นี่สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ผ่านทั้ง 2 ช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีที่ปรึกษาฝ่ายขายที่จะพร้อมให้คำแนะนำและยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยแหละค่ะ นอกจากที่นี่แล้วยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายที่เลยนะคะ ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดค่ะ ที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกัน ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามกันไว้ด้วยค่ะสำหรับ EP นี้หมดเวลาลงแล้ว ยิ้มขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ